อากาศสวัสดีพี่น้องชาวสล็อตทั้งหลายวันนี้อยู่ในช่องของเฮียซ้งพระนครนะครับวันนี้เรามาตะลุยในค่าย PG กันอีกหนึ่งรอบนะครับผมเกมนี้มีชื่อว่า Rise of Apollo นะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมโดนนักเตะเซเลมยี่เตะมาจนงอมเลยนะครับผม 50K ปั่นยังไม่ถึง 5 นาทีเลยไอ้เยตะเคแดกแบบยาวๆเลยอีสบัดวันนี้ก็ขอมาล้างแค้นในเกมนี้บ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอัตราการจ่ายกันนิดนึงนะครับผมสำหรับเกมนี้เป็นเกมเก่านะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวเฮียจะอธิบายอัตราการจ่ายให้นะผม scatter เข้ามา4ตัวนะผมสัญลักษณ์นี้คือตัว Y ก็ตามด้วยตัวม้านะครับผมและตามด้วยอักษรต่างๆนะครับผม เกมนี้มันจะเป็นการ combo ไปเรื่อย combo ไปเรื่อยพอได้1 combo มันจะกลายเป็นตัวคูณคูณ1คูณ2คูณ3คูณ4คูณ5นะสำหรับคนที่เล่นแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมเดี๋ยวเราไปตะลุยกันที่หน้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้นะมีทุนอยู่ประมาณ 48K นะครับผมใส่ไปที่30เมล็ดนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม ปล่อยให้เกมมัน run ไปก่อนนะครับผม30 ครั้งไป ดอกแรกมาถือว่าว่าวนะ ดอกสองโอเคนะ มาสวยนะดอกนี้ มาตรงโอ้โหไอ้เยตาเกกลายเป็นตัววายและอีสบัดมาตัวแพงๆข้างหน้า ตัวแพงๆมาครับผมดอกนี้นะวายมาต่อเนื่องเชื่อมกันไปอีกหน่อยแมมโอ้โหแมมขาดแถวสองไอ้เยตาเก โอเคนะครับผมไป สวยครับ เฮียชอบเล่นแบบว่าเกมที่มัน combo combo แบบนี้มากกว่านะเฮียไม่ชอบเล่นแบบว่าเกมที่ว่าตึงตึงตึงไม่มีการ combo นะ เพราะเล่นทีไรเสียทุกทีถึงเลยไม่ค่อยชอบเล่นกับมันสักเท่าไหร่นะโอเคมาเคแถว3ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะโอเคครับผมสวยงามแล้วล่ะอิสบัต10มาแถวแรก โอ้โหไอ้เยตาเก้ ไปครับ หมอม้า ได้อยู่ แม่เราได้มาคือคักแน่นอนนะครับผม สวยครับผมกลายเป็นตัววายนะ หมอมาคือคักตัวแพงครับผมไปที่คูณ4นะเอมาต่อเนื่องอีกโอ้ไอ้เยตาเก้มัน combo ดีชิบหายว่าสำหรับวันนี้นะ สวยงามนะครับผมไป967นะครับผมเกมมันเริ่ม combo ดีแบบนี้นะ เอาแบบว่าไล่ step ขึ้นไปเลยดีกว่า ไปครับสวยแหม่มเต็มแถว มาให้เยตาเก วันนี้มันช่างดวงดีซะจริงๆวายมาต่อเนื่องแบบนี้140โอเคครับผมมงกุฎดอกหญ้า เคแถวแรกสวย เจมันทวนครับโอเค อย่าเยี่ยมผมไปบวกอีกหน่อยนะ มาว่าบุตรบางย่าโอเค วันนี้เข้าดีนะครับผมสำหรับ Rise of Apollo นะเข้าแบบจัดๆเลยนะครับผม เรามีทุนอยู่ 48K นะครับวันนั้นเสียให้ไอ้นักเตะเซลลิมยี่ไป 50K ได้นะผมวันนี้เดี๋ยวขอทุนคืนนิดนึง ขอสัก 100K นะจะเลิกได้นะผมขอสัก 100K นะสวยครับกำลังเข้าแบบสวยงามตามท้องเรื่องนะ ถือว่ามันเข้าดีอยู่เจมอนทนแถวแรก ไม่ได้ ได้ 100K เราก็ต้องใส่มันเข้าไปอีกสิวะไอ้2เกมมันกำลังเข้านะเพื่อน เกมมันทนแถวแรกสวยครับมาแล้วผมโร่ดอกนี้นะเกือบสุดเหมือนกันนะเพื่อนนะเกือบสุดเหมือนกันนะไอ้เหี้ยตะเค เจโอเคแบบนี้ก็อยู่เจมอนทนแถวแรกครับ โอ้โหอีสบัดเอ้ย เจสวย สวยแหม่มมองมาคึกคักครับผมตัวแพงด้วยนะดอกนี้นะมงกุฎดอกหญ้าเกือบเต็มแถวเหมือนกันตัวเค แต่ยังไม่เข้า scatter ทีนะเพื่อนนะ โอ้โหดอกนี้แม่ ไปครับบุกไปเข้าไป โอเคไล่ step แล้วสวย แมม สวย มาออกตัวบิติไปเลยครับ ผัดบ้างผมผัดบ้างเปลี่ยนบ้างนะเฮียว่าหมุนมือกับหมุน automatic ทำให้ AI มันรวนนะเฮียมองคิดเช่นนั้นนะไม่รู้เหมือนกันนะใครอยากจะคิดเหมือนเฮียก็ตามใจชอบนะ เอมาแถว3นะโอเค คูณ4แล้วไปคูณ5แล้วขออีกหน่อย โอ้โหดูดิวะอีกนิดเดียวเอง ไหปลาร้าบ้านเชียง เอา ไหปลาร้าบ้านเชียงดอกนี้มาครับผมวายโดยทำด้วยตัวเจไปคูณ5นะมงกุฎดอกหญ้าแถว3มงกุฎดอกหญ้าโอเคไอ้เย็ดโอเค สวยครับผมรางวัลก้อนโตรอบแรกของเราก็มานะคอมโบแบบเนื่องๆนะเพื่อนนะ ไป6450นะไปต่อนะ สวย แต่ปลาบ้านเชียง ไหวไปต่อเนื่องไอ้สลัด ไปครับฟิวเจอร์ไปเลยครับผม 15,000 ทุ่มทุนสร้างครับดอกนี้นะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันซะก่อนนะเพื่อนนะ สวยครับขออีกอันหนึ่งนะขอ scatter อีกตัวหนึ่ง นะโอ้ไอ้เย็ดตะเคไม่เป็นไรครับผมเฮียก็มองดูแล้วว่าไม่ว่าจะ scatter 4ตัว5ตัว6ตัว7ตัวนะมองดูแล้วถ้าเกมมันจะแตกมันก็แตกนะเพื่อนนะถ้าเกมมันไม่แตกมันก็คือไม่แตกนะจากคูณ1ไปคูณ3คูณ6คูณ9คูณ12คูณ15นะเพื่อนนะ เมื่อเราได้เข้า free spin นะ โอ้โหพอเข้า free spin ปุ๊บโลภมากไง เห็นว่าเกมมันกำลังเข้าอยู่นะก็เลยแบบว่าใส่เข้าไปนะโอ้โหดูดิ อะไรเนี่ยไอ้เยตะเค สวยครับ โอเค โอ้โหดูดิ570สุดจัดว่ะ พิน ไม่มาเลยอ่ะ ซื้อไป15,000นะเพื่อน โอ้โหแม่งล้อหลอกอ่ะ ดูดิวะ โอ้โหซื้อไป15,000โอ้ ได้กำไรมา10,000นะเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ ไป โอเคครับผมมงกุฎดอกหญ้าแถว2แหม่มยังได้อยู่ครับมามงกุฎดอกหญ้า โอเคสวย มาไหปลาร้าบ้านเชียงไงก็ต้องมาแน่นอนแล้วผมไหปลาร้าบ้านเชียง เจมันทน โอเคครับ1680 โอ้โหดู สวย อยู่ดีไม่ว่าดีนะเพื่อนนะอยู่ดีไม่ว่าดีนะ กำไรอยู่เมื่อกี้แบบดีๆดอนเนาะไม่เอานะเพื่อนนะไม่เอานะ โลภไงโลภไงครับโลภไงครับ โลภเป็นไงได้อยู่เนาะ ไหวมาเชื่อมดอกนี้ เอแถวแรก สุดติ่งครับผมขาดทุนเข้าไปอีกขาดทุนเข้าไปอีก ขาดทุนเข้าไปอีกครับผม ไปครับผม50 รอบฟรีสปินโอ้โหไอ้สลัดเอ้ยเข้าแบบจัดๆแบบนี้ครับผม พอเพิ่มเต็มอัตราปุ๊บกดปุ๊บเข้าปั๊บเริ่มโมโหไง รอบนี้รอบสุดท้ายนะครับผมไม่เอาแล้วครับผมได้เท่าไหร่ถือว่าเลิกกันนะ เลิกงามยามดีมาแล้วอีสบัด สวยครับผมเคมาดอกนี้ยังไง สวยครับผมวายมาต่อเนื่องมาแล้ว แม่มันไม่ให้เขามันไม่ให้เราซื้อฟรีสปินนะเพื่อนนะมันเข้าให้เองครับผม15660นะผมดอกนี้นะสุดอยู่นะครับไปต่อ ซื้อปุ๊บเสียปั๊บนี่เราไม่ซื้อเราเข้าเองเลยนะ โอ้ชมหน่อยมึงหายกูไปอีกแล้วเคมาแถวแรกสุดเลยนะ เคมาแถวแรกถือว่าสุดเลยนะ เค เจงได้อยู่เค โอ้โหไอ้เยตะเคเอาดีอิสวัต โอ้โหดูดิวะ เคนิดเดียวเองอ่ะ โอ้โหจ่ายแค่นี้เหรอโอ้โห จ่ายแค่นี้เหรอ โอ้โหเฮียมองแล้วน่าจะจ่ายแค่นี้แล้วครับ ไง ไม่เป็นไรครับผมไม่ซื้อพอไม่ซื้อมือเข้าให้กูครับผม19380นะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมพอครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมอ้าวยังจะมาอีกรอบนึงสะบัดเมื่อกี้มันแตกน้อยไปหน่อยหรือไงวะเนี่ย สวยครับผมดอกนี้ยังเรียกว่าเป็นหัว เฮ้ย มันเริ่มเข้ามาว่ะจะเลิกอยู่แล้วนะเมื่อกี้นี้นะ ไปครับ จะเลิกอยู่แล้วนะมันเข้ามาอีกว่ะ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะแตกให้อีกเท่าไหร่ สวยครับ มาดีๆมงกุฎดอกหญ้า ยังไง มงกุฎดอกหญ้าครับผมจะเอมาสุดทางครับผม57นะดอกนี้นะจะเลิกอยู่แล้ว มาเฉย ยิ่งกว่าจะเฉยอีกนะ มงกุฎดอกหญ้าแถว3ครับ ไข่ปลาบ้านเชียงมาก่อน มองดูแล้วนะไม่เป็นไรครับผมจะเลิกอยู่แล้วนะเมื่อกี้นะถือว่าโอเคครับผม ท่านประธานอพอลโลแถมมาให้นะ โอ้โหมงกุฎดอกหญ้าแถวแรกตัวเดียวเลยนะเนี่ย มาถอนอีกแล้วไอ้เยตะเก มงกุฎดอกหญ้าเต็มแถวนะดอกนี้นะ ถือว่าสุดนะครับผม9300ไอ้เยตะเก โอเคครับผมรางวัลก้อนโตก็มานะผม9300น่าจะจ่ายแค่นี้แหละครับเอามาต่อแมม โอเคครับผมพินถามสายก็มานะ นึกว่าไหปลาบ้านเชียงไอ้เยตะเค โอเคนะครับผม22560นะครับผมขอจบอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้นะใคร ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะครับผมวันนี้ก็แบบว่าเนื้อเน้นๆนะจะเลิกอยู่แล้วเขาเข้าให้อีกรอบหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับผม